สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับที่คลาสสิคชิลนะครับก่อนถึงทางเข้าทะเลน้ำจืดนะครับ เป็นร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหารนะครับ สดสะอาดอร่อยนะครับผมมาชิลๆก็ได้ที่คลาสสิคชิลนะครับไปดูภาพบรรยากาศกันเลยครับ บรรยากาศภายนอกร้านนะครับ สัมผัสกับธรรมชาตินะครับ ร่มรื่นมากๆเลยนะครับ มีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ดื่มกาแฟชิลๆนะครับผม ครับมีต้นไม้นะครับ หลากหลาย สีนะครับ ทั้งไม้ดอกไม้ประดับนะครับผม บรรยากาศ ร่มรื่นมากๆครับ ในช่วงนี้ก็จะเป็นการสั่งกลับบ้านนะครับผม มีการวัดไข้ที่ทันสมัยมาก ครับอุณหภูมิปกติครับจ๊ะเอ๋นะครับ แล้วก็มีการสเปรย์มือด้วยนะครับ ทันสมัยนะครับ คลาสสิคชิลนะครับผม บรรยากาศร่มรื่นครับ ครับท่านผู้ชมสามารถสั่งรายการอาหารไว้นะครับ ด้วยเบอร์โทรนี้เลยนะครับผม ขอบคุณนะครับผมน้ำใจจากน้องสาวน้องชายนะครับน้องน้อยแล้วก็น้องหนึ่งนะครับ ให้มะนาวน้ำผึ้งมานะครับผม คลาสสิกชิลนะครับผม แล้วก็ยังมีที่ระลึกให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เป็นพวงกุญแจนะครับ ชื่อร้านคลาสสิกชิลนะครับแต่ว่าเจ้าของร้านไม่ชิลเลยนะครับมีลูกค้าเข้ามาต่อเนื่องทั้งวันเลยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับผมตอนนี้ก็อยู่บ้านอยู่เชื้อเพื่อชาตินะครับก็จะเป็นการสั่งกลับบ้านแบบนี้นะครับผมขายดีมากเลยนะครับ ฝากร้านด้วยนะครับร้านน้องสาวนะครับน้องน้อยน้องหนึ่งนะครับผมน่ารักมากๆเลยนะครับน้องสาวน้องชาย คลาสสิกชิลครับผม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับและพบกับเจ Channel ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ครับมีต้นไม้นะครับหลากหลาย สีนะครับ ทั้งไม้ดอกไม้ประดับนะครับผม บรรยากาศ ร่มรื่นมากๆครับ